เกือบ 30 ปีที่แล้วนะก็มีการปลูกถ่ายเกิดขึ้นทั้งหัวใจและตับโดยใช้เกณฑ์ว่าสมองตายคืออะไรและก็ทำการปลูกถ่ายประสบความสำเร็จทั้งคู่ก็เป็นที่มาของสภากาชาดไทยเนี่ยสภากาชาดควรจะดำเนินการเป็นศูนย์รับบริจาคอวัยวะขึ้นมาก็โดยที่ว่าสภากาชาดเองเนี่ยเป็นองค์กรการกุศล ซึ่งเก่าแก่ที่สุดและได้รับความไว้วางใจที่สุดของประชาชนถ้าเราพูดกันเพราะฉะนั้นโครงสร้างของสภากาชาดในการจะรับบริจาคเนี่ยก็จะดูมันเป็นของที่ง่ายที่จะดำเนินการนะ กาชาดก็ยังสนับสนุนในการดำเนินการอยู่นะฮะแล้วก็เรามีนโยบายหลักๆเลยนะ3ข้อใหญ่ๆจำง่ายๆก็คือส่งเสริมให้มีการบริจาคอวัยวะให้เพียงพอที่จะใช้ในการปลูกถ่ายกับประชาชนทั้งประเทศนะฮะแล้วก็อันที่สองก็คือจัดสรรอวัยวะให้เป็นธรรมเสมอภาคโปร่งใสนะโดยไม่มีการซื้อขาย อันที่สามอันนี้ดีมากเลยอันที่สามก็คือเขียนไว้ว่าให้ใช้อวัยวะที่ได้มาจากการบริจาคให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นเป็นที่มาสุดท้ายเนี่ย เรานอกเหนือจะได้ว่าแล้วเราก็บอกว่าเอาแล้วเนื้อเยื่อล่ะเราก็ได้ พัฒนาคลังเนื้อเยื่อขึ้นมาทำได้ทั้ง ลิ้นหัวใจผิวหนังเส้นเลือดแล้วก็ กระดูกแล้วก็เอ็นทั้งหมด ก็จะมี หน่วยงานที่สนับสนุนอันแรกก็คือ บริษัทไทยประกันชีวิตก่อนนะมาสนับสนุนในการทำฟิล์มในการทำภาพยนตร์เพื่อจะ recognize ว่าเนี่ยนะสภากาชาดศูนย์รับบริจาคว่าภายใต้ ของนี้ได้กำเนิดแล้วได้ทำงานยังไงอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งวันนี้เนี่ยก็ยังสนับสนุนในการพิมพ์หนังสือประจำปีในงานวันศูนย์ทุกปีมานะอันที่สองคือบริษัทสิทธิผลนะซึ่ง เขาขายอะไรไม่มีเกี่ยวพันอะไรกับเรื่องการบริจาคว่าเลยแต่ว่าอะไหล่ของมนุษย์เนี่ยมันหาซื้อขายไม่ได้ต้องได้มาจากการบริจาคอวัยวะจริงๆอันที่เข้ามาทีหลังคือ True นะ True Corporation เนี่ย Let them see love ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าโครงการเขาเนี่ยอยากจะ ทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับสังคม ก็ทำมาวันนี้ก็มีส่วนเข้ามาช่วยในการทำแอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่ได้เขาเนี่ยเราก็ไม่ได้เลย อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดไว้ก็คือสายการบิน เมื่อเราบอกเราจะรณรงค์ให้มีบริจาคทั่วประเทศเนี่ยมันก็จะต้องเดินทาง มีการเดินทางของทีมที่ไปเอาอวัยวะ ซึ่งก็เป็นหมอผ่าตัดนะไปเอาอวัยวะแล้วกลับมา จะต้องไปให้ทันและต้องกลับให้ทันเที่ยวของเครื่องบินด้วย ได้สายการบินไทย แล้วต่อมาไทยสมายต่อมาที่ช่วยเราจริงๆใหญ่เลยก็คือนกแอร์นะแล้วก็บางกอกแอร์เวย์ แล้วตอนนี้ก็มีแอร์เอเชียที่เข้ามาช่วยอยู่นะก็ทำให้การเดินทางเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้น นอกจากนี้เราเคยได้การบินตำรวจ วันนี้มีเครื่องบินใหม่ มีฮอใหม่ เขาก็ให้ความช่วยเหลืออย่างดีเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้รับในส่วนราชการที่ช่วยเหลือเรา นอกจากนั้นที่อยากจะขอบคุณก็คือกระทรวงสาธารณสุข มีนโยบายที่ชัดเจนว่าจะต้องเพิ่มนะแล้วมี KPI ที่จะตัววัดว่า คุณมีประสิทธิภาพไหมต้อง record ว่าปีนี้คุณมีคนไข้สมองตายเท่าไหร่ และขอได้เท่าไหร่อะไรต่างๆ ก็มีนโยบายออกไปทุกเขตสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข เพราะนั้นทำให้ ช่วงนี้เราได้อวัยวะมากขึ้น ให้ education ให้การศึกษาบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมทั้งให้ทักษะก็เราก็แบ่งเป็น2อัน อันแรกก็คือเราออกไปบรรยายเลยทุกโรงพยาบาล ซึ่งทำมาตลอดนะบางโรงพยาบาลเนี่ยไปตั้ง5ครั้งไปตั้งหลายที่เน้นถึงว่าการบริจาคอวัยวะคืออะไรสมองตายคืออะไร มันยากง่ายยังไง มีอุปสรรคยังไง จะต้องดูแลคนไข้สมองตายยังไง กุญแจที่สำคัญของสเปนเนี่ยเขาได้อวัยวะมากที่สุดในโลกคือ50รายต่อล้านของประชากรต่อปี ซึ่งประมาณเนี่ยเขาเรียกเพียงพอที่จะใช้ภายในประเทศเขาแล้ว เขาเรียกว่า transplant coordinator ผู้ประสานงานการปลูกถ่ายบังเอิญสเปนเนี่ยมีหมอเยอะเขาใช้หมอ แต่เราไม่มีหมอ <laughs> หมอขาดแคลนนะเราก็ใช้พยาบาลแทน เราได้เปิดหลักสูตรระยะสั้น ซึ่งมีคนของเราเนี่ย 5-6 คนเนี่ยเคยผ่านการอบรม ปัจจุบันเนี่ยมีคนที่ผ่านการอบรมนะราวๆ 1,500 คน กระจายทั่วโรงพยาบาลแทบทั้งหมดนะทั้งเอกชน ทั้งโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาล กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็โรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์นะ ที่ได้รับการอบรมเรื่องนี้ว่าคุณจะทำยังไง คุณจะเป็น key person ยังไงที่จะทำให้มีการบริจาคส่วนประชาชนเราก็ให้การศึกษาก็ทำไปเรื่อยๆนะยังทำอยู่ครับ ขอขอบคุณแคมเปญนะ The Powerful Giver นะการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เสมอนะก็จะทำให้ เราคิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ย จะ ทำให้คนไข้คนทั่วไปเนี่ยบริจาคอวัยวะให้มากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็จะผู้ที่รอคอยก็จะต้องไม่ต้องรอคอยนานนะชีวิตเขาก็จะดีขึ้นนะพร้อมทั้งคุณภาพชีวิตที่ดีครับขอบคุณมากครับ